อันนี้มาจากไหนคะ
อ่าลพบุรีครับลพบุรี
มาจากลพบุรีเหรอคะ
ครับผม
อันนี้เอาเอามาประกวดเหรอคะ
ครับ
อ๋อ อันนี้เข้าไปประกวดหรือยังคะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ที่ไหนจ้ะ
อ๋อได้ที่ไหนคะ
อ่า ขายในห้องเลย
โอ
ขายเลย
แต่ไม่เป็นไร
้ ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้เจ้าของเขายังไม่ขาย
แต่ก็ยังเป็นที่หนึ่งในขวัญใจของคนเด้บาง
เออ
ใช่เพราะว่า
คนก็มักเด้
กรรมการว่ากระดูกเขา
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเล็กไปนิดนึง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อต้องดูที่กระดูกอีก
นั่นแหละ คือต้องดูทั้งสุดทั้งทั้งทั้งตัวแหละครับคือความสมส่วน
ค่ะ
ตัวใหญ่แต่ขาเล็ก
น้ำหนักสี่ร้อยถึงบ่ครับเนี่ย
อันนี้สี่ร้อยครับสี่ร้อยกว่า
อ่า ต้องสี่ร้อย
ครับ
แล้วสามสี่ตัวนี้เขาประกวดไหมคะ
ประกวดเหมือนกัน
ประกวดหรือยังคะ
เอ่อเพศผู้เอ้ยเพศผู้สีเทานี่ประกวดไปแล้วครับ
ค่ะ
เพศเมียตัวเนี้ยสี
ใช่ครับสีเทา
มีมีอันไหนที่เข้าได้อันดับไหม
ได้ได้ได้อันดับไหนจ้ะได้
ทำ
เอ่ออันนี้ครับ ตอนนี้นะคือแต่ก็ก็ ก็คือ เขาจะแบ่งเป็นซอยห้องก่อนในหนึ่งรุ่นมีอยู่สี่ห้อง
ค่ะ อ๋อ
ครับทีนี้ในห้องของเขาก็เป็นอันดับต้นๆอยู่
ค่ะ
โดยภาพรวมนี่แดงกับขาวอันไหนแพงกว่ากันครับหัวเดี๋ยว
อ่าตอนนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้วัวแดงครับ
หัวแดง
ครับ
ผมบอกว่า หัวขาวนี่คันมันเป็นที่เขาไปทับแต่มันที่ออกแดงผมว่า
อ่าอยู่ที่พ่อพันธุ์ครับผมอ่าใช่ครับถ้าอย่างนี้เอาไปทับออกแดงเพราะว่าพิกเมนต์มันก็คือในเรื่องหูในเรื่องเครื่องเทศในเรื่องอะไรพวกนี้ครับ
คันสีเนี่ย เพศมันสนามไหม
ครับ
อันนี้ขาวกระดาน
อันนี้ขาวอย่างเดียวถ้าเกิดเอาวัวสีแดงไปทับโอกาสได้สีเหลืองมันมี
เป็นสีนวล
ใช่สีข้าวเปลือกสีอะไรพวกนั้นนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ต้องหาวัวสีขาวที่เป็นสีแบบลักษณะของตัวที่อยู่ข้างๆกันอย่างนี้เอาไปใส่แล้วก็ค่อยเป็นสีแบบนู้นแล้วก็ขยับอีกทีหนึ่งเอาเป็นสีแดงใส่อีกทีหนึ่ง ครับ
คือสิฟาร์มไงเนาะ
ก็เป็นเป็นโรงเรียนครับเป็นโรงเรียนฝึกรับ
ใหญ่ได้ไหม อ๋อไปโรงเรียน
ทั่วเลยครับอันนี้มาจากทางสุราษฎร์อันนี้สุรินทร์
ค่ะ
อันนี้กรุงเทพอันนี้สระบุรี
ค่ะ
อันนู้นก็ด้วยเหมือนกันอันนู้นเชียงลำพูนเลยตัวยืน ครับตัวนอนพิษณุโลก
พวกลำปางอย่างยังสิมาบ่จ้ะ
ตัวนั้นมันจะ
มา
ตัวนั้นมันจะสอดเนี่ยตัวเพิ่น
ตัวเล็กเหรอ
เบื้องหูมันจะสอดเนี่ยมันสอด
เออคือวัวพวกนี้แล้วแต่ทางพ่อ มันไม่เหมือนกัน ชอบแบบไหนส่งลูกแบบไหนอะไรยังไง เรามาปรับแก้ไขกับแม่ที่เรามีอยู่ยังไง
พิษณุโลกลพบุรี
มาทั่วประเทศทุก
ครับ ไอตัวอยู่สองตัวนะอุดรตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจากสุราษฎร์
ข้อยก็มีความคิดอยู่ว่าข้อยสิศูนย์เขาควายอยู่คือกันคันควายข่อยหลายกว่านี้ศูนย์เขาควาย
เออมันก็จะเสียควายดิ
ห่างใจครับผม
ครับคือควายมันต้องมีเขา
ศูนย์เบิ้งซื่อๆนี่แหละครับเขาเลี้ยงด้วยใจรักอะ
อืมมันจะออกมาเป็นเป็นนี่
หัวล้นมาคอกันแล้ว
เอ้ย
ควายหัวล้น
คือสภาพแล้ว
ดูแปลก
มันก็สิเป็นคือยังหัวล้านไหม
นี่ ถ้าศูนย์เขาวัวยังดูดิศูนย์เขาควายนี่เสียควายเลย
มันจะเป็นเออ
ก็เสียควายอยู่ครับผมเจ้าผมจะลองเบิ้ง
ครับ
หัวล้านแม่มันจะเป็นคือคนหัวล้านไหมถ้าเขาไว้บ่มีอ่ะ
เออลองดูตัวนี้ มันเพราะว่าตัวมันเองอ่ะควายเนี่ยหน้ามัน
ค่ะไม่ผ่าน
เขาก็
ไม่
ยาว
ถือว่า
นำนุน
เขาก็ถือว่าอ้วนควายหัวล้นอยู่เนาะ
แมน
เขาจะอ้วนควายดอนก็เพราะงี้
<laughs> เออ
จ้าไอที่เขามาสอบถามอยู่นี่ก็คือว่าเขาทำรายการอีสานรีวิวใน
ครับ
YouTube ด้วยจ้ะ ซอยติดตามซอยน้ำแน่
จะเป็นช่อง
อืมครับ
เป็นช่องของเรา
ช่องอีสานรีวิว จะเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
อ่า
กับวัว
ควาย
ครับ
ควายนี่เลยจ้ะ
ส่วนมาก แล้วก็จะเป็นวัว
โซนอีสานด้วยใช่เพราะว่าโซนอีสานนี่คือไอ้เรื่องวัวแดงวัวอะไรนี่ก็มีมาแรงพอสมควร
จ้ะ
แรงครับผม
จ้ะ
ครับ
อันอันนี้คืออันนี้คือควายครับผมผมเลี้ยงควาย
อ่า ก็ถึงวัวกับควายมาเจอกัน
ผมก็ชอบ
ครับเหมือนกันนี่นี่นี่ในอดีตก็ใช้ควายเลี้ยงควายอะไรมาแต่พอเวลาผมไปอยู่ในในในสถานที่ที่ว่ามันไม่เหมาะเลยเลี้ยงควาย
ชอบมากมากทั้งวัวทั้งควายเลยจ้ะเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
มันก็เลยต้องต้องต้องหันมาเลี้ยงวัว
ต้องปรับ
ครับผม
ใช่ครับใช่เพราะว่าเรื่องการเลี้ยงสัตว์เรามันมันมันคนบ้านนอกอยู่แล้วไงครับ
ปรับมาเลี้ยงวัว
ครับผม
ค่ะ
เอ่อผมอยู่ฉะเชิงเทราแล้วก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพมันก็เรื่องควายมันก็ลำบาก
ค่ะ
ครับแม่นอยู่
นั่นแหละครับ
ก็เรียกก็เรียกว่าใช้งานนะครับที่แรกอะเรียกว่าใช้งาน
เอ้าก็บ้านผมก็ใช้ควาย
เจ้าของฟาร์มนี่
ใช่ครับ
ลากเลื่อนลากอะไรเล่น
ของผู้ใดแถบ
แล้วแล้วที่ฝึกนี่ฝึกยังไงคะ
ๆก็มันมีคืออย่างเบื้องต้นก็คือเราก็ต้องใส่ขุมมันอะไรมันแล้วก็ทำให้มันเชื่อง
ค่ะ
เข้าไปหากับมันเล่นบ่อยๆจากเชือกยาวๆเป็นเชือกสั้นๆจากไกลๆแล้วก็เข้าใกล้ให้เขาไว้ใจ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยพาจูงเดินจัดท่าไปอะไรไป วัวไม่สวยเราจัดท่าก็ได้ วัวสวยถ้าเปรียวก็ราคาก็
ไม่ไม่ได้ราคาใครเขาจะ
อืมใช่ไหมครับ
ราคาก็ต่ำลง
อยากได้ไปครองเนาะ
ไอตัวนี้ราคา สองแสนสมมุติ
ครับผม
ค่ะ
ราคาสองแสน สวยมากเลย
สวยมากครับ
ค่ะ
แต่พอเราเข้าไปที่คอกมันไปนู่นแล้ว
อ่ามันเปรียวมาก
มันไม่เชื่องเหรอ
ใช่
มันแทะบ้านผม
ครับ
มันบ่ฮู้มันแค่
เรียกว่ามันแทะ
มันไม่ละมันเปรียว แต่กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยถามว่าสองแสนห้า
ค่ะ
ไม่สวยเท่าไหร่
ไม่สวยด้วยแต่สองแสนห้าแต่ว่าลูกเล่นได้อะไรได้ไม่เตะไม่อะไรอย่างนี้
จับตรงไหนก็ได้
ถ้า
คนซื้อสองแสนห้านะครับ
ถ้า ถ้าคนอีสานบ้านเฮาเปียวก็คือว่ามันแคะเนาะมัน
ครับผม
เออ
บ่คุ้นมันบ่ฮู้มันมันแล่นหนีอะนะ
อืมนั่นน่ะ ใช่นั่นละนั่นละคือแล้วทีนี้ถามว่าวัวในราคาเดียวกันถ้าสมมติวัวราคาเดียวกันสองตัวเนี่ยเราชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันสีเดียวกันด้วยราคาเท่ากันด้วยแต่อีกตัวหนึ่งโอ้โห
ครับครับครับ
ลูกก็เข้าไม่ได้ภรรยาก็เข้าไม่ได้ วิ่งเปรียวไปนู่น
ครับ
ผมซื้อไอ้ตัว
เมียนครับผมก็ซื้อคือกัน
ที่ไม่สวยอ่ะ อ่าโตโตโต
ไอ้ตัวที่แบบสัมผัสได้
เมียน
บ่งามแต่ว่ามันเห็นหู
มันจะแล่นหนีนะ
น่า
อ่
มันจะแล่นหนี
ใช่
า
ไอ้ที่สังเกตนะ
อืม
ขั้นตามันจะเป็นตาหนูจากหน่อยนี่มันมันเรียกมันอีกแปลกกับหมูนี่
อ่า ใช่ครับ แล้ว หูก็จะบุ
ครับ
อ่
เออ
บับบุบับบุบับ
าแบบหูบ่นิ่งเนาะ
แต่ถ้าถามว่า
ลีไปหลังลีมาหน้าเลี้ยงหน้าเลี้ยงหลังนี่แม่นละ
ใช่ เราฝึกมันได้ไหม
ได้
ได้แต่โอ้โหนานมากใช้ระยะเวลา
ยาก
ได้
พอสมควร
ไม่ผมผมเคยมีถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้าเราฝึกมันก็จะอยู่แต่กับเรากับคนอื่นกันหนีเหมือนเดิม
ใช่
อ่า
นั่นแหละ
เขาเรียกว่าจำควรบ้านผมเรียกจำควร
ใช่ครับ เหมือนกันคือคือ
ใครจับไม่ได้
ไม่ได้
ต้องเราเท่านั้น
ก็คือมีแต่คนเลี้ยงคนฝึกเท่านั้น
อืม
ที่สิจับได้
อยู่ได้ใช่บางทีลูกเมียเราอยากจะเข้าไปเล่นด้วยเพราะเด็กเด็ก
ไม่ได้
อ่า
ก็ รักสัตว์ใช่
อ่า
ไม่ได้
บางบางที่เฮาเผลอคาลังดีดไปแล้ว
อ่าใช่แต่ลูกเราอีกอะไรอีก
โอ้
ก็อย่างลูกผมสองคนที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือ คือ ทุกวัน
อ๋อ
โอ้
นอนอยู่กับจานเขาเล็ก
นั่นแหละนั่นแหละก็คือเล่นกับงัวจับตัวไหนก็ได้อะไรนี่เขา
อืม
คือเขาคุ้นกันตั้งแต่เล็กแล้วเด็กคุยภาษาเด็กจะรู้เรื่อง
ครับรู้เรื่อง
อ่า
งัวน้อยเนี่ย บางทีเราอยากจะให้เดิน
อ่า
มันไม่เดิน แต่กับเด็กน้อยๆเนี่ย เข้าไปจูง
เดิน
เดิน
อืม
อ่า
มันเป็นเพื่อนกันครับคือช่วงอายุมันเท่ากัน คือผู้ใหญ่บางทีใช้อารมณ์ และสัตว์พวกนี้เนี่ย มันก็จะใช้สัญชาตญาณของตัวเขา
จริงครับจริง
ดมกลิ่น
โอ้ศาสตร์ชั้นสูงดินี่
ถ้าหากว่ามันดมกลิ่นเราแล้วเราโมโหหรือเราโกรธเนี่ยงัวเนี่ยสังเกตได้จะงัวจะควายเนี่ยจะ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 ไม่ไปอยู่ใกล้อะ
ครับไม่ใช่
ยกเว้นเราผูกเชือกมันคือมันไปไหนไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าถ้ามันปล่อยแล้วมันไปได้มันไปเลย
ครับผม
แต่ถ้าเราว่าโอ๊ยลูกเป็นยังไงเล่นยังไง
เขาค้ำหมดแล้ว
แบบ
เออคือ
เฮ็ดให้เขาใจเย็นลงอะ
คุยกันให้รู้เรื่อง
อาคุย
ครับ
คุยกัน มันพูดไม่ได้เดินสี่ขากินหญ้า แต่การตั้งท้องก็เหมือนคน
เหมือนคน
อา
ยาก็เหมือนคน เพราะฉะนั้นเราอาศัยให้มันเป็นคน
อืม อืม
ครับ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 เมียน
แล้วก็ความคุ้นเคยมันเกิดขึ้น
เป็นลักษณะคล้าย ๆกับเราเลี้ยงควายอะ
แล้วก็พอแล้วนั้น
ใส่ใจ
มันเป็นคนละ
อ่า
อา
อืม
มันไปกับเรา
ครับผม
ค่ะ
นั่นน่ะในสนามนั้นไม่มีโดดไม่มีดิ้นไม่มีอะไร
ครับ
มีบางตัวแต่บางตัวมันก็ก็อย่างตัวนี้อย่างของผมก็ค่อนข้างจะฟุดฟัดบ้าง เพราะว่าหนึ่งคือด้วยอายุของเขา
ครับ
สองคือด้วยนิสัยของทั้งแม่เขา
ครับผม
ก็ทำให้ให้ให้มีอาการบ้างมีอารมณ์ใช่
อารมณ์ฉุนเฉียวบ้าง
พอดีตอนที่พี่เห็นเขาไปประกวดเขาใช้ไม้อะเขาเขาใช้ไม้ทำอะไรคะ
โชว์สติ๊กคือจัดท่า
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเอามือไปเขี่ยขาหลังของเขาได้
ลูก
ค่ะ
อืม
ไม้นี่มีลักษณะพิเศษยังไงคะเวลาที่
ไม่มีพิเศษ แค่ว่าเราไม่ต้องไปก้มไปจับ
อา เพียงแค่ว่าเราสิเอาไม้ไปแหย่ของ
อืมให้เขารู้สึก
แย่ให้ให้มันจัดท่าให้
เขาแหย่ขาให้เขา
ลด
มันดูดี
มันจัดท่าดูสวย
ลดการอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ลดใช่ถ้าไม่งั้นเราไปจับปุ๊บ
อา จากที่ควายงัวที่
โอ้
ปั๊บเตะขึ้นมาเราเสียหาย
ว่าสิ สิเตะเราจั่งซี้ ไม้ก็สิช่วยหลบได้
สัญชาตญาณของ
อืม
แม่นบ่จ้ะ
สัตว์มัน
เราเราก็คือให้วัวอยู่อยู่กับ
อา
ท่าเฉยๆ
ค่ะ
ถ้าคนเราขาหนีบๆอย่างนี้ก็ดูไม่สวยก็ต้องให้พอดี
ที่มันสง่าใช่ไหม
อา
ใช่ก็คือเราก็จะจัดท่าให้แบบไหนยังไงใ
ถ้าขาหนีบมันก็คงจะเหมือนเป็ดอะ
บ่นะ
ช่ใช่ใช่
เนาะ
ไม่แล้วผมฝึกวัวนี่แหละครับผมฝึกใส่เกวียนเนี่ย
ที่บอกกับเราแล้วสิอ้อนแม่นบ่พี่แหลม
ครับ
ฝึกควายเหมือนกันฝึกใส่ไถเนี่ย
มันก็สิเป็นสัตว์แบบคล้ายๆ
ครับ
หยุดก็ต้องรู้จักหยุด
เราเว้าให้เราฟังนี่ล่ะ
ใช่ยอต้องให้หยุดอืม
หันก็รู้จักหัน ครับ
แสดงว่าการเลี้ยงวัวควายเนี่ยต้องมีจิตวิทยากับเขาด้วย
คือกันแหละเนาะ
อืม เราต้องใช้จิตวิทยาด้วย
ใช่ครับคือคือมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า
ศาสตร์และศิลป์อืม
ศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่แค่ว่า
ใช่
สักแต่ว่าอยากเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงไม่ใช่ครับ
อืม
ถ้าเลี้ยงแล้วมีสตังค์
อืม
เลี้ยงด้วยกับอาหารอย่างเดียว
อา
แต่ไม่ใส่ใจเออแต่ไม่
ผมว่าอย่าเลี้ยงเลย
บ่ได้ใส่ใจ
ใส่ใจ
อย่า
บ่
ไม่มี
เลี้ยง
ได้ให้ความอบอุ่นบ่ได้เว้าบ่
ไม่มีใจรักเลย
ไม่ใช่คือเราใส่ใจมันหมดทุกอย่างนี่แหละแต่เราให้มันกินแต่อาหาร
ได้หยังกับเขาเนี่ย เออ
ครับผม
มันก็ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควาย
ครับผม ครับ
อืม
แต่ถ้าเราให้มันกินแต่หญ้าอย่างเดียวคนกินข้าวกับน้ำปลาอย่างเดียวมันก็มันก็ต้องมีแกงนู่นบ้างนี่บ้าง
อา
ครับผม
อาหารข้นก็เข้ามาเสริม
ครับผม
ไอ้คำที่พี่พูดหรือเว้าออกมาเนี่ย เราสามารถที่สิไปปฏิบัติกับควายได้
โอ้ยเฮ้ยตัวได้น้ำเล่าหลายเลย
ได้ได้ได้
นำกัน
ดิ้นเนี่ย
เอาไปทำยังไงก็ได้ให้มันมีความรู้สึกว่าเป็นเรา
อา ไม่
อืม
บ่ว่าแต่สิ
ไม่ใช่
ให้
เป็นวัว
เป็นผม
ให้มันมีความรู้สึกว่ามันสำคัญ
หรือควายหรือเป็นสัตว์อย่างอื่น เราก็สามารถที่สิเอาคำเว้าของเลาไปใช้ได้เดะจ้ะ
ใช่ คือ
เพราะว่าคำเว้า
รักมากจริงๆเลย
ผมเนี่ยอย่างเลี้ยงวัวเนี่ย
ของเลาเนี่ย
รัก
ดี
ผม
เหมือนลูก
มากมากเลย
ใช้อยู่แค่คำเดียว
ครับ
เรา
ครับผมจริงครับ
ไม่ใช่วัว
ครับผม
อา
อืม
ไม่ใช่ผม
ครับผม
ถ้าวัวผม
อา
มันก็หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
แต่หนึ่งบวกหนึ่งให้เป็นหนึ่ง
ครับ
ก็คือให้คำว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นปะเราไปอาบน้ำกัน
ครับผม
เราไปกินอาหาร
ครับผม
แล้วมันก็จะเฮ้ยคนคนนี้เจ้าของหรือว่าคนเลี้ยงนี่รู้สึกว่า อืมอบอุ่นสบายใจปะ
ครับผมเนี่ยก็ ผมก็ผมก็ผมก็คิดเหมือนพี่แหละครับผม
ปะให้ความร่วมมือ
ผมฝึกเกวียนเนาะสามหัวใจเนี่ยให้รวมกันเป็นหนึ่ง
ครับ ให้รวมกันเออไม่งั้นไอ้นี่ไปทางไอ้นี่ไปทางไอ้คนบังคับไปทางนึง
อ่า มันไปไม่ได้หรอก อ่าสามหัวใจนี่รวมกันเป็นหนึ่ง
เกวียนนะแยกทางอะแล้วถ้าไปด้วยกันไม่ได้
อ่าครับผมเกวียน
เกวียน
ครับ
อย่างนั้นแหละ
แตก
ใช่ ถามว่าคนเรียนจบปริญญาตรีมาเรียนจบสาขาไหนมาแต่เวลาจบแล้วไปทำงานตรงกับที่เรียนไหม
ครับผม ไม่ครับผมไม่
ไม่ไม่ไม่
เอาอย่างนี้เลย
อ่า
ไม่ไม่ตรงค่ะถามพี่
เรียนสัตวบาลศาสตร์โอ้ยไปขายเสื้อผ้า
นะใช่ไหมจบทนายมาบางคนไปทำงานออฟฟิศเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไม่ได้เป็นทนายเองหรือว่าไม่ได้อะไร
ครับ ครับ
บางทีเรียนจบสูงแต่ต้องไปขายก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีเลย
ใช่ ครับแต่เพียงแต่ว่า
เอ้า
ครับ
อาชีพของเขาที่เฮ็ดคือเขารัก
มันบ่แม่นเด้
นั่นแหละ
อืม
คือและอย่างหนึ่งเนี่ย
หนึ่ง สถานการณ์มันพาไป
สำหรับผม
แม่น
สำหรับผมที่คนที่จะมาเรียนที่บ้านมาฝึกมาอะไรที่บ้าน ผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งเลยว่าอย่าดูถูก อาชีพของตัวเอง
โอ้จริงๆครับผมจุดมุ่งหมายเดียวกัน
อืมจริงแม่นเลยตรงนี้
เราเลี้ยงวัว
จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ให้คนอื่นดูถูกเรา
อ่า
ครับผม
แต่เราอย่าดูถูก
โอ้ยไม่เคยดูถูกครับผมบูชาด้วยเชิดชู
ตัวเรา เพราะมันเหมือนคนในครอบครัว
ว่าใครตีจะเทียดหรอกไว้ผม
ทำให้วัวเป็นสัตว์ในครอบครัวถ้าหากว่าเราไปประชุม
ครับ
ถ้าคนในครอบครัวบอกว่ามันไม่ใช่
ครับผม
วัวอดน้ำอดหญ้าอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราทำให้มันเชื่องแล้วลูกเราก็เล่นได้
ครับผม
ภรรยาเราเข้าไปเล่นได้
ครับ
เวลาเราเมาเราไปทำงานเราไปประชุมไม่อยู่สองวัน
ครับ
สามวันเขายังเอา เอาอย่างน้อยโยนฟางเอาน้ำให้กินไม่ต้องไปเอาหญ้าให้หรอก
อืม
อย่างน้อยเอาน้ำเอาฟางให้งัวกินก็รอดตายแล้ว
ชื่อชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ
บังดุล
แล้วเป็นบังแล้วเป็นอาบังแล้วเป็น
ชื่อบางดุล
ใช่บังดุลใช่ผมเป็นอิสลามเขาก็เรียกกันง่ายๆก็คือว่าบังดุลคือพี่ดุลนี่แหละ
อาบัง อ่าครับผม แง่
จ้ะ
ครับผม
ครับ
บางแทนคำว่าพี่เนาะ
พี่มาจากจังหวัดไหนคะ
บังแทนคำว่าพี่ผม ฟาร์มวัวผมอยู่ลพบุรีครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
โอ้เคยไปค่ะเคยไป
ใกล้ๆกันครับ ครับใกล้ๆเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ตอนนั้นเคยไปดูงานนะคะ
ครับ ก็ผมถีบจักรยานไปเขื่อนป่าสักไกลมากไกลมากใช้ถีบจักรยานเอา
ค่ะ มื้อนี้กะเฮากะมาพ้อคุณครูฝึกฝึกงัวฝึกฝึกงัวค่ะ
อ่า
ครับ
เฮากะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะมื้อนี้เฮากะขอขอบคุณขอบคุณพี่อะไรนะคะ
บังดุลครับ
บังดุล
บาง
พี่บางดุล
บังดุล
ดุล
ค่ะ
อืม
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่บางดุล
หรือหรือชื่อจริงในฟาร์มชื่อว่า
เจ เอ็ม Ranch ครับ
เจ เอ็ม Ranch
อื
ครับเจ เอ็ม Ranch Fitting ที่
มค่ะ
เจ เอ็ม Ranch Fitting
รู้กันทั่วไปก็คือ เจ เอ็ม Ranch Fitting อย่างเป็นทาง้การชื่อส่วนตัวก็คือบังดุลเรียกกันทุกคนรู้จักในนี้ทุกคนรู้จักบังดุล
โอ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าคนอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นไอ้ดุล
นั่นละ
อ่
ค่ะ
อ้ายอ้ายนั่นละ
าบ้านเฮาก็เอิ้นไอ้ดุลแต่ว่าบังอ่ะแทนคำว่าพี่
ครับ ใช่ครับในสำเนียงของมาลายู
อ๋อค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
กระบัง
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่
ครับ
บางดุลจ้ะ
บางดุลค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
มากๆ
ผมขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่
เลยค่
ครับขอบคุณครับ
ะ
ะ